สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะนะคะ เอาสูตรหมูก้อนทอดกระเทียมพริกไทยนะคะสำหรับคนทานคลีนมาฝากกันค่ะ
แรกนะคะ เราใช้กระเทียมนะคะ กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้ กระเทียมไทยจะหอมกว่านะคะ ไทยดำนะคะ เร่งการเผาผลาญนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ซึ่งเราจะใช้เกลือนะคะ สำหรับคนทานคีโต นิดหนึ่งแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราตำกันค่ะ รากผักชีนะคะตำ ให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะให้ละเอียดเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปคลุกเคล้ากันค่ะ นั้นนะคะ เราก็จะใช้หมูสับนะคะ ก็ที่ตำไว้นะคะ ไข่ค่ะ และเดี๋ยวเราจะใช้แป้งทอดกรอบคีโตนะคะ หอยคีโตนะคะ นิดนึงนะคะ ซีอิ๊วขาวคีโต ทอดกรอบคีโตค่ะ เคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ และนะคะในส่วนของนี่เลยค่ะข้าวโพด ค่อยๆนวดนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ไว้นะคะ ประมาณนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดในน้ำมันมะพร้าวกันค่ะ เริ่มนะคะ ทอดกันเราปั้นเป็นก้อนๆกันเลยนะคะ นะคะ กลับด้านนะคะให้เหลืองสองด้าน นะคะ สูตรนี้นะคะทำให้ฉ่ำมากๆแล้วอร่อยมากนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการเสิร์ฟกันค่ะ
เป็นไงมั่งคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะ จากพริกไทยดำนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวในการทอดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ก็หวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า